นายะอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ ดูสิลูก ฮะ อะไรติด nose อะลูกใช่ไหม บอกอย่ามาหัวเราะเยาะฉันนะ ฉันอร่อยนะ อะไรนะลูก คุกกี้อะคุกกี้อยู่ที่ไหน
Over there. Cookie, cookie.
Yeah คุกกี้นะอย่า นายะคุกกี้ติดจมูกหนูอะลูก เอาออกมาสิลูก มันติดจมูกลูกอะลูก อ่าฮะ หยิบออกมาได้ไหมคะ หรือหนูชอบแบบนั้นคะ หนูจะให้ติดแบบนั้น forever เลยเหรอลูก
Over there.
อ่าฮะ เดี๋ยวแม่หยิบออกมานะ นี่ไง ไอ้ตั้นหม่ำมา คุกกี้น้อง ติดจมูก <laughs> มีนะโอเค
No.
ตลกอ่ะ
Lovely.